ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ความจริงเงิน 300,000 อยู่ที่ แฉ เงิน 300,000 อยู่ที่ไหน หลังกาโตะจ่ายให้สื่อแลกปิดข่าว จากกรณีเหตุการณ์สาวตองออกมาเผยคลิปสนทนากับอดีตพระนักเทศน์หนุ่มที่มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งในรถ จนเป็นข่าวโด่งดัง กระทั่งพระธนวัฒน์ หรือพระย้อย พระลูกวัดหน้าพระลานตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแสทางช่อง 3 โดยระบุในตอนท้ายรายการว่า ทิดกาโตะได้จ่ายเงินให้นักข่าวท้องถิ่น 300,000 บาท เพื่อปิดข่าว รวมทั้งให้สาวตองอีก 300,000 บาท รวมเป็น 600,000 บาทที่จ่ายไป ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ และได้รับความสนใจจากสังคมอย่างกว้างขวาง ล่าสุด นายสุเชษฐ์แลกรุ่น นายกสมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราช ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าว หลังทิดกาโตะออกมาระบุว่าให้เงินนักข่าวจำนวน 300,000 บาท เพื่อปิดข่าวนั้น ผู้สื่อข่าวในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พยายามเช็คว่าเป็นบุคคลใด ในที่สุดพบว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งจำวัดในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ได้พานักข่าวคนหนึ่งไปเคลียร์กับเรื่องนี้กับทิดกาโตะ และให้เงินสดไปแล้ว 300,000 บาท โดยพระรูปนั้นเป็นผู้รับเงิน แต่ไม่ได้จ่ายให้นักข่าว เพราะเห็นว่าข่าวนี้ไม่สามารถปิดได้ สมาคมผู้สื่อข่าวยืนยันว่า ไม่มีส่วนรู้เห็นแต่อย่างใด และคิดว่าไม่มีใครกล้าที่จะรับเงินแน่ เพราะเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจทั่วประเทศ ทั้งนี้สมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราช ได้โทรไปสอบถามพระย้อยถึงที่มาที่ไปกรณีดังกล่าว โดยพระย้อยบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง แต่เท่าที่ทราบนักข่าวยังไม่ได้รับเงินแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ